สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 10 เมษายน 2567 เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ โดยวันนี้นะคะได้มีการจัดแถลงการนะคะจากท่านนายกนะคะเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังกันดูนะคะว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะข้อแรกนะคะเขาบอกว่า เงื่อนไขก็คือต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ข้อที่ 2 มีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีนะคะ หรือว่าโดยเฉลี่ยก็คือไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือนนะคะทุกคน แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ เขาก็บอกว่าต้องมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท รวมทุกบัญชีเลยนะ รวมทุกบัญชีเลย ต่อไปนะคะก็เป็นข้อที่ 4 ค่ะ ในข้อที่ 4 นี้นะคะ ก็ได้เขียนไว้ว่า เงื่อนไขการใช้จ่ายก็คือให้ใช้จ่ายภายในร้านค้าขนาดเล็กระดับอำเภอนะคะ ตามบัตรประชาชนของเรา ร้านค้าขนาดเล็กตามบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็ข้อ 5 นะคะ ใช้จ่ายได้กับสินค้าทุกประเภทเลย ยกเว้นอะไรเอ่ย ยกเว้นสินค้าอบายมุขค่ะ เช่นเหล้าเบียร์ แล้วก็ใช้กับน้ำมันหรือบริการร้านค้าออนไลน์ไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 6 ในส่วนของร้านค้าเบิกถอนเงินในรอบแรกไม่ได้นะคะ จะต้องเกิดการจ่ายในรอบที่ 2 ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการทุจริตนะคะ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ เขาจะเปิดให้เริ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ภายในไตรมาสที่ 3 ส่วนเรื่องของการใช้สิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยทุกคนก็คือ เริ่มใช้จ่ายตามสิทธิ์ได้เนี่ยภายในไตรมาสที่ 4 นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์เรื่องดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทล่าสุดในตอนนี้นะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม หรือว่าจะได้ชัวร์วันไหนยังไง เดี๋ยวเราจะมาบอกกับเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ได้รับข่าวสารมาตรงไหนก็มาแชร์ความรู้กันได้นะคะ แล้วก็อันนี้คลิปนี้ก็ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นล่าสุดเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ จบการรายงานข่าวค่ะ